ลมแรงมากนะครับมันนี้ตนะครับด mm hmm. อกพูนดอกูนเซ็งแทนนะครับวันนี่ก็อลิรวเลยนะครับ ดูยากนะครับในี่ใ,ใครถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้สวยงานนะครับลิววอนเลยครับนะครับลิวเต็มเลยนะครับเลื้อนอาราบนะครับตอนนี้ตบกคูณนะครับกคูซิงเคนนะครับ អូយអស់น้ําលើពីចាក់បងពះឡើងសអើយមើលនោះអើល្អអានទៅពីចាក់ក្យលកណ្ដាខ្ញុំទៅដល់ភ្លីវុលើអើយនេះអស់ប្រកាកូនមកចាពីទេរឹមលីទេនេះចាប់តែមើលសំមាក់ខ្យល់តែមកទៅភ្លីទេ ดีดองไห้บาดนีม่ทยมือบาดโอ้โหมือยอบากหลักนะมือจาทขัเรียนกสอนี่เรียนฟติอในบาโอ้เกจัมน้โอมือหนปลายเตแล้โอ้มือตเลยหัดมเกลีวกระะยง អូមើលតាក់ខ្យល់ពីដងអើយឆ្នាំនេះមើលតាក់ខ្យល់អូអស់ណាស់មើលបកកូនអូអស់ណាស់អូយចាក់យចាក់ស៊ុតថៃអើយមើលទីបានទៅថៃមើលនេះដើរលងសត្វទៅហើយនេះលងសត្វវាថៃហើយអូនេះវើយមើលចាក់ เริ่มมาเินเลยเมมมน้มมงนองมาน้องนี่ปับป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 ๊บปุบปั๊บปุ๊บปั๊บปับตัดเปลี่ยวเลยว่บตัดตัดเสลียงยัวเนอนี่โอ้ยัดทยตุกมือนี่นี่หที่เรืองจัลเมืออ่ลลอแต่ว่ากากูรอนะมัดบงนำน้าแม่เว้ยาปรถสิบโล បាទប៉ានេះបាទចាំឲ្យពឺប៉ាទីមើលរ៉ោប៉ានេះចោតខ្លាំងណាស់មើលនោះខំតែបកកាគុណព្រីវទេមើលនោះແລະពីណាពីណៃនោះអូប៉ាតែនេះចោតបាទអូ